อากาศต่ำมากเลยค่ะ ขนาดเที่ยงแล้วยังอยู่ที่ 14 องศาอยู่เลย เดี๋ยวไปเช็คดูลูกๆก่อนค่ะ ไม่ค่อยมาเช็คเลย เพราะว่าหนาว หนาวแล้วไม่อยากออกมา ถ้าหนาวอย่างนี้ก็ลูกก็ลูกเถอะค่ะ ตัวใครตัวมันนะคะ <laughs> อีแม่ไม่ไหว มีความสังหรณ์อยู่นะคะ สังหรณ์ว่า แปวจริงด้วย เขาไม่ทนจริงด้วย โอ้ยเนาะ กะเพราล่ะ ก็ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีเลย ก็เอาเป็นว่าทำใจเนาะ เขาไม่สามารถทนได้ ไม่ไปวันนี้ก็ไปเดือนหน้าแหละคิดว่า เพราะว่าอากาศมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแบบซีเรียสจริงจังแล้ว แต่มะเขือก็โอเคอยู่นะ เอว่าทำไมตัวนี้มันเหี่ยวๆอย่างนี้เหรอ หรือว่าอะไร หรือว่าไม่ได้น้ำหรือว่าอะไร สัญญาณไม่ดีเลย ใช่เหรอ หนาวเหรอเนี่ย หนาวใช่ไหมนี่ หรือว่าไม่ได้น้ำหรือว่ายังไง ว้าว อย่างน้อยก็ให้มะเขือรอดเถอะนะเพราะไม่อยากปลูกใหม่แล้ว กว่าจะเพาะ กว่าจะโต กว่าจะออกลูกออกดอก สวนชะอม ยังอยู่ดีมีแรงอยู่ แล้วก็ฝรั่งไม่ต้องพูดถึงเขาแข็งแรงอยู่นะ โอ้ เอาเป็นว่ากะเพราแมงลัก ไม่รอด แย่จัง อุตส่าห์สรรหาวิธี เพื่อที่จะประหยัดค่าไฟ แต่ก็ยังใน greenhouse ใหญ่ก็ยังไม่ใส่ฮีตเตอร์นะคะ เอาเป็นว่ากะเพราแมงลักไม่ทนค่ะ โดมอย่างนี้เอาไม่อยู่ แย่จัง